ตั้งแต่พระองค์เสด็จมาที่นี่ สายใยรักแห่งครอบครัวก็แน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ
สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เป็นพื้นที่เพียงแห่งเดียวในภาคตะวันออก ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าตำบลของประเทศ เพื่อนำร่องเลี้ยงทารกแรกเกิด จนถึง หก เดือน ด้วยนมแม่ ตามโครงการพระราชดำริ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งนี้หลังได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่นำร่อง โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักไปแล้ว วันนี้เราจะตามดูความสำเร็จตลอดระยะเวลาหนึ่งปีของโครงการนี้ ณ ตำบลนมแม่ของที่นี่กันค่ะ
แต่ก่อนไม่ได้สนใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ได้มีโครงการเข้ามาก็เลยหันมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
นโยบายหลักๆของเราคือในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเราได้รับความร่วมมือโดยเฉพาะส่วนของราชการในการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะภาคประชาชนนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการทำงานนะครับเป้าหมายหลักของเราคือที่ครอบครัวไม่ว่าจะกลุ่มของอสมนะครับกลุ่มของชมรมผู้สูงอายุของตำบลบ้านค่ายกลุ่มของผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทั้งหมดนะครับสมาชิกอบตและผู้บริหารนะครับทำให้การขับเคลื่อนนั้นถึงเป้าหมายที่เราต้องการครับและกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีคือในเรื่องของความผูกพันเราตั้งธนาคารนมแม่โดยใช้หลักเศรษฐกิจเพียงนำมาปฏิบัติให้กับชุมชนครับพออยู่พอกินพอใช้เนี่ยและสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของครอบครัวนั้นที่เข้ากลุ่มเป้าหมายกับเราในการทำกิจกรรมร่วมกันของตำบลนมแม่ในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นธนาคารนมแม่ค่ะ คุณแม่ทุกท่านนำนมมาฝากที่นี่ได้นะคะ
บ้านเราเป็นครอบครัวต้นแบบตำบลนมแม่ค่ะ นี่แม่ค่ะ
พ่อครับ
ยายค่ะ
เรามีโครงการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับชมรมนมแม่ด้วยค่ะ
พวกเราคือยุวทูตนมแม่ค่ะ คุณครูของหนูกำลังอธิบายเรื่องนมแม่ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
ด้วยการรวมพลังของคนทุกวัยในหมู่บ้าน ทำให้ในวันนี้ โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวของตำบลบ้านค่าย จึงเดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ดังคำขวัญพระราชทาน นมแม่คือหยดแรกของสายใยรักแห่งครอบครัว ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเป้าหมายที่จะขยายโครงการให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี